ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
แต่ว่าต้องระวังตัวด้วยนะเดี๋ยวมีคนมา
วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire ในชีวิตจริงกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทุกคนจะเป็นสายไหน
ฟรีไฟ แล้วค่ะ
แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกด LIKE กด SHERE กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้
ไปเลยค่ะทุกคนลุย
เฮ้ยคนมา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้บุกบุก
เฮ้ยแจวไปตรงไหนอ่ะ
เอ้ยไปบีมาสกิดีไหมบุกเลยบุกเลยคนเยอะดี
เออ โอ้ยหาอีกาดีกว่าไหม
เออดีฟาร์มของเลยเออไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไป
ตามมาตามมา
จะลงหรือยังนะ
โอ้ยลงมาเร็วๆสิบอกให้ลง
ไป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 
ลง ลงลง
โอเคแจววิ่งไปนู่นเลย
เพชรไปเร็วไปเร็วเร็ว
เฮ้ยเพชรกระทะกระทะอย่าไปแย่งฉัน
อุ้ยเอาอันนี้นะอุ้ยพี่จ้าตรงนู้นเรียบเลยขอนะขอเอานู้นนะ
เฮ้ยมา
เออเดี๋ยวเอานี่เอง
ไปแล้วนะ
ไปไปไป
เจ้าขอนี้นะ
เออไปเลยไปเลย
ไปเลยเจ้าบุกกันเถอะไปเลยแล้ว
โอ้ยอย่าพูดยังไม่ได้ยาเลยเนี่ยยังไม่เต็มเลยไปหายา
เออก็ได้
โอ้ปะเถอะ
บอกแล้วบอกแล้วมันเป็นเกมของอย่างนั้นแหละอ่ะ
โอ้โหปะโถเออใครยิงเนี่ย ไปหายาเถอะยังไม่หมดเลย
โอ้ยพอแล้วพี่ตอนนี้ไม่เต็ม
เฮ้ยไหนพี่จิ๊บพี่จิ๊บมาประตูประตูอยู่ไหนประตู
เปล่าเปล่าปืนลั่น
ประตู โอ้โห
โอ้
เฮ้ยงั้นเราบุกกันเถอะ
ไปดิไปตรงนู้นดีกว่า
โอ้โหเฮ้ยโดนยิงเฮ้ยประตูประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย
ไงอะ
โถ่ถ้าไม่มีปืนศัตรูแบ่งปืนมา แบ่ง
กระสุนหมด
โอ้
โอ้ยโยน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 
ย ใจเย็นใจเย็นนี่นี่ ศัตรูเปล่า
โห ของเยอะจังเลยอ่ะขอปืนอันนึงดิ
เอาแล้วเอาปืนพกไปไปไป
โห ขอปืนยาวด้วยดิ
ไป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 อุ้ยต้องหาแล้วกระสุนเอนะ
โห ขออีกอันนึงได้ไหม
โอ้ยเอากระทะไปแล้วก ไม่มีแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้
เฮ้ยอะไร
โคปะโถเอ้ย
ขอขอปืนนี้ด้วย
ไม่เหลืออะไรแล้ว
หมดหรือยังโอ้ขออีกอันนึงเลยดิ ขอบคุณนะ
เอาของไปแจกอีกแล้ว เฮ้ยมาแน่
รอดและ ทำอะไรดีเนี่ย
นู่นนู่นนู่นเนินเขาเนินเขาเห็นปะ
เฮ้ยเราต้องวางแผน
เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เห็นปะเห็นปะ
เห็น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 นั่นน่ะเฮ้ยเราต้องแบบเออล้อมรอบไปนู่นด้วยทีเนี้ยเราอ่ะต้องมีคนหนึ่งอ่ะล้อมรอบไปทางนู้นแล้วก็ทางอีเนี้ยสองคน
เฮ้ยมันวิ่งมาทางนี้ว่ะมันวิ่งมาทางนี้ว่ะหนีไหมหนีไหมเอาไหมเอาไหม
ต้องล้อมแล้ววะ
เอาไหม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 
อยู่ไหนวะ
แล้วเอ็งมียาเหรอ
ไหนข้าไม่มีว่ะ
ไหนมันจะหนีแล้วยิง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 เฮ้ยมัน
โอ๊ยโอ๊ย หนีหนี
ฮิวฮิวฮิวหน่อยฮิวฮิวฮิว
มาแล้วปุ๊บ
โอ้ที่มันดีอย่างเงี้ยแหละ
มองเห็นทุกคนเลย
แต่ว่าต้องระวังตัวด้วยนะเดี๋ยวมีคนมา
โอ้โหไม่ต้องระวังตัวหรอกตรงเนี้ยที่ทองเลยนะ โคตรแท้ใครเลิกแค่นี้วะโคตรเจ๋งอะ
ของ เว้ย ของเยอะจริงๆคงหมดแต่ซุ่ม เป็นยังไงกันบ้างคะ
กับ Free Fire ในชีวิตจริงแบบนี้ใช่ค่ะถ้าเกิดพวกคุณเป็นสายไหนก็อย่าอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กด LIKE กด SHERE แล้วก็กดกระดิ่งด้วยบ๊ายบาย